สวัสดีค่ะ CPP Talk on Tour มาแล้วค่ะ วันนี้พาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท้องถิ่นทุ่งรวงทอง เพราะอาชีพของเกษตรกรในจังหวัดส่วนใหญ่ปลูกข้าวกันค่ะ โดยปกติอยุธยาสามารถปลูกข้าวได้ทั้งปี เพราะมีระบบชลประทานครอบคลุมพื้นที่แทบทั้งจังหวัด แต่มาวันนี้ไม่สามารถทำได้ทั้งปีแล้วค่ะ เพราะน้ำที่เป็นหัวใจสำคัญของการทำนา มีไม่พอส่งมาทางระบบชลประทานให้ปลูกข้าวได้ซะแล้ว เกษตรกรที่นี่แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร เราไปพูดคุยกับกำนันแหนบทองคำ ตำบลปากจัน อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำนันสุเทพ บุญแจ้ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับศูนย์การเรียนรู้ของหมู่3ตำบลปากจัน อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนอื่นก็จะมา ดูเรื่อง แหล่งน้ำนะครับเพราะว่าการเกษตรนั้น สำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำนะครับบ่อที่เห็นอยู่นี่ก็ลึกประมาณ10 เมตรนะครับกว้างประมาณ6 ไร่แล้วก็ทำการปล่อยปลาลงไปในบ่อพื้นใหญ่แล้วก็มีการเลี้ยงปลากระชังบนผิวน้ำพืชพันธุ์ที่ปลูกริมบ่อเช่นมะพร้าวอินทผลัมอะไรต่างๆสำหรับแหล่งน้ำที่เรามาเติมตรงนี้นะครับเพราะว่าช่วงปี2 ปีที่ผ่านมานี่ ทั้งประเทศนะครับน้ำชลประทานไม่มีที่จะปล่อยมาให้ทำนาพอดีเราก็มีการจัดสรร การบริหารจัดการน้ำเราติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำป่าสักเดี๋ยว ถ้าอะไรเห็นตรงนี้นะครับระยะห่างไปประมาณ600 เมตรเดี๋ยวผมจะไปดู ต้นน้ำที่เราดึงขึ้นมา ผ่านคลองมาแล้วก็มาลงในบ่อแก้มลิงนี้ไว้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับอันนี้จะให้มาดูถึงจุดนี้แหละครับคือจุดเขาเรียกว่าแม่น้ำป่าสัก เราจะมีการติดตั้งเครื่องระบบไฟฟ้า3 เฟสอยู่ทางนี้แล้วก็สูบขึ้นไปก็ประมาณ500-600 เมตรนะครับก็จะถึงไอ้ส่วนที่เราทำของข้าวโพดอาหารสัตว์แล้วก็ตลอดไปประมาณ1 กิโลคลองส่งน้ำปัจจุบันเนี่ยเรียกเป็นคลองไทยก็กว้างก็ประมาณ10 เมตร นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแก้มลิงอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราสูบไว้ ใส่ไว้แล้วแล้วเกษตรกรสูบจากคลองขึ้นไปรดข้าวโพด นะครับก็อาจจะสูบครั้งนึงเนี่ยอาจจะใช้ได้เป็น1 อาทิตย์10 วัน20 วันแล้วแต่ การต้องการน้ำของพืช
กำนันสุเทพบอกกับเราว่า พื้นที่ทำนาของตำบลปากจันอำเภอนครหลวงมีทั้งหมดประมาณ 1,000 กว่าไร่ทำให้ในช่วงหน้าแล้งเกษตรกรมีความต้องการใช้น้ำพร้อมๆกันในปริมาณมาก จนเกินกำลังของเครื่องสูบน้ำประจำตำบล กำนันจึงเลือกตกลงกันในชุมชน ให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยกันค่ะ
เครื่องนี้อาจจะทำได้ 1,000 ไร่ เป็นไอ้นาฝนเนี่ยอาจจะ 1,000 ไร่เพราะมีฝนช่วยชลประทานช่วย เพราะถ้าเกิดหน้าแล้งเนี่ย 1,000 ไร่เนี่ยมันดูดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยถ้าเกิดเครื่องมันน็อกขึ้นมาหรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเสียหายอีก ครับเราก็ต้องลดลงมา ถ้าเกิดเราให้แค่ 500 ไร่ มันก็จะมองความว่าไม่ยุติธรรมคนทั้งตำบล นะครับเราก็เลยส่งเสริม ทำพืชน้ำน้อย
หลังจากเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนพืชปลูก มาเป็นพืชใช้น้ำน้อย กำนันสุเทพก็พาเรามาดูแปลงพืชใช้น้ำน้อยที่กำนันเลือก และส่งเสริมให้เกษตรกรในปากจันปลูก ก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ครับอันนี้เราจะพามาดูแปลงข้าวโพดที่เราทำจริง ก่อนที่เราจะส่งเสริมเกษตรกร ในปีนี้ประมาณ 600-700 ไร่เนี่ย เรามาทดลองที่นี่ก่อน 3 รุ่น 4 รุ่นนะครับในทดลองพื้นนาจริงๆนะครับพื้นนาจริงๆแล้วก็ให้เกิดว่ามันทำได้แน่เราถึงออกส่งเสริมจะเห็นว่าเต็ม ไม่มีฟันหลอนะครับ เต็มทุกทั้งกวัก แล้วก็เรียกว่าอะไรนะแกนเล็กเม็ดลึกเนื้อเม็ดเนี่ยจะน้ำหนักเยอะแล้วก็ได้ปริมาณที่สมบูรณ์นะคุณภาพสมบูรณ์
CP ที่กำนันสุเทพพูดถึงคือฟาร์มโปรครบวงจร ร่วมกับโรงงานปุ๋ย CP หมอดิน ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลกับแปลงปลูกของกำนันสุเทพ มาดูแลให้คำปรึกษาตั้งแต่ก่อนปลูก ระหว่างปลูก การวางระบบน้ำ ดูแลปัจจัยการผลิต เก็บเกี่ยว จนถึงรับซื้อแบบครบวงจร
บริษัทซีพีก็สนิทกันเพราะมีโรงงานอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็มาพูดคุยกันก็สนใจไหม เรื่อง ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับเพราะว่า CP ส่งเสริมและรับซื้อทุกเม็ด แล้วก็การเตรียมดินก็จะดูว่าดินป่นไหมดินแตกไหมดินอะไรไหมลึกไหมไถลึกไหมไถอะไรไหมนะครับมาถึงการหยอดก็เอาหยอดเม็ดลงหนาแน่นไหมมันไม่ลงไหมปุ๋ยลงไหมอะไรก็ต้องดูกันตลอดก็เลยและการให้น้ำ ให้เยอะไปไหมถ้าเกิดระบบโฟโล่ที่เราใส่ร่องพอขึ้นมาก็มีการใส่ปุ๋ยการ เรียนฉีดหนอนอะไรต่างๆอยู่ทั้งเกี่ยวแล้วก็วันขายแล้วก็ วันจ่ายตังค์ <laughs> เขาเรียกมันไม่ใช่หุ้นส่วนนะเป็นการร่วมมือกันกับเกษตรกรโดยตรง
แปลงกำนันสุเทพเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ผลผลิต 1,224 กิโลกรัมต่อไร่ที่ความชื้น 28% โดยมีต้นทุน 5,627 บาทต่อไร่ แบ่งเป็นค่าเมล็ดพันธุ์ 646 บาท ค่าธาตุอาหารพืช 1,631 บาท ค่าสารอารักขาพืช 871 บาท ค่าเก็บเกี่ยว 709 บาท ค่าปรับสภาพดิน ปลูก ฉีดยา 1,570 บาท ค่าน้ำ 200 บาท กำนันจะมีกำไรสุทธิ 2,744 บาทต่อไร่ มือใหม่หัดปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างกำนันสุเทพทำทั้งหมด 8.25 ไร่ มีกำไรสุทธิรวม 22,634 บาท ก็ทำให้กำนันพอใจมากแล้วค่ะ วันนี้กำนันสุเทพมั่นใจว่าเมื่อมีที่ปรึกษาที่ดีแบบครบวงจร อยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกันไปไหน แบบฟาร์มโปรครบวงจร อยุธยาก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้แบบสบายๆค่ะ
มั่นใจนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีแบ็คหลังแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยบางทีทำแล้ว กังวลใจว่าเอ๊ะทำแล้วจะขาดทุนไหมทำแล้ว เดินหน้าต่อไปจะเดินยังไงได้ แล้วจะขายใครได้ ถ้าเกิดเรามี CP มาแนะนำแล้วเป็น background เราตลอดเนี่ยเกษตรกรก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำแล้วก็ นอนหลับเพราะว่าพรุ่งนี้ทำอะไร พรุ่งนี้มะรืนนี้ทำอะไรแล้วเก็บเกี่ยวแล้วจะทำยังไงได้ก็คือมั่นใจเกษตรกรมั่นใจ